แผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยาได้ตกต้องเป็นเมืองขึ้น ขององค์พระมหากษัตริย์เตมียวสุรศรี เราขออนุญาตสมมุติว่า เหตุการณ์ผ่านมาหลายสิบปี องค์พระราชธิดาขององค์พระมหากษัตริย์ธรรมราชา ให้นามว่าองค์หญิงกัญญารัตน์รับบทโดยนางเอกหน้าหอมแก้ม น้องแอมปริญญา และติดตามด้วย องค์หญิงประภัสสรรับบทโดย ดาวร้ายวัยหญิงสุดเซ็กซี่สันสนีลูกนนท์ แมวทองวิสกี้คิวซี่ไมทองคำ และน้องสโนไวท์ ไม่ได้มานะครับ
ถูกดี
สโนไวท์ไม่มา อันนี้คู่แข่งกับสโนไวท์
ใครคะ
สโนแคร์
วงฟ้าหญิง กัญญารัตน์ พระ ยังขัด ยังขาน เพราะคิดถึงเขา เหลือเกิน อยากจะเดิน ไกลๆประภัสสร เรามีความรัก หัวใจ ก็ชัก ร้อนรุ่ม มันร้อนในสวง เหมือนไฟ มาสม พิษรักพ่อ นมหน้าสไล ว่าอกอ่อนๆโอ้ยแม่ร้อนระอกรักมา บรรจุ เต็มใจ
องค์หญิง มดกัดเหรอไหมคะเมื่อกี้ผมฉันตกใจเลย
เล่นเสียง
อ๋อเล่นเสียงอ๋อองค์หญิงที่เก็บอาการเลย
อ๋อ วันนี้องค์หญิงเสียงมาเต็มมากเลยอ่ะ เมื่อคืนนอนเต็มที่ใช่ไหมคะ
เสียงมันนกกระเวกเลย
เนี่ยคนมีความรักก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เหรอ
เสียงมันจะเต็มปอดเต็มแบบมีกำลังใจร้องไงเข้าใจไหม
เออได้ปลดปล่อย
น้องหญิง เพคะ น้องหญิงมีความรักหรือเปล่าเนี่ย อื
น้องหญิงอย่าเพิ่งพูดน้องหญิงอย่าเพิ่งพูดน้องแอมรับรางวัล
มพี่นาง
น้องแอมไปก่อนนะคะ
ก่อน น้องหญิงอย่าเพิ่งพูด เออ
น้องหญิงหยุดก่อน
ขอบคุณ นะ
น้องหญิงหยุดก่อน
องค์หญิงของฉันว่าองค์หญิงแปลกๆมากเลยอ่ะ
สวยวันสวยคืนอ่ะ
พักนี้แบบว่าองค์หญิงออกมาผิวพรรณองค์หญิงแบบเต่งต่างมากเลยเลยคะ
จริงเหรอ
หน้าองค์หญิงก็
ฉันดู ฉันดูเปลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
เปลี่ยนมากหน้าองค์หญิงก็สวยขึ้นองค์หญิงมีความรักหรือเปล่าเนี่ยคะ
ไอ้ตายแล้วนี่อุตส่าห์เก็บอาการนะเนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ อ๋อ
โอ้โหนี่ขนาดเก็บอาการคือแบบว่าเธอเชื่อฉันไหมหน้าองค์หญิงคือแบบว่าออร่าแบบคนจะมีผัว
ไม่บอกใครเลยอะ
บางวันองค์หญิงก็ยิ้มคนเดียวพูดคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยใช่จะบ้าหรือยังไงฉันไม่ใช่อย่างนั้นจะพูดคนเดียวเหมือนคนบ้าได้ยังไงล่ะ
เออ
ความสุขเพคะ
อืมฉันก็เห็นแบบว่าวัน
แบบว่า เล่นเสียงเหรอเล่นเสียงเหรอ
ทำไม ไม่ต้องเล่นเสียงอิจฉาองค์หญิงไง
กูก็อยากเล่นเสียงเหมือนองค์หญิงบ้างเออกูก็เออพูดเ
ลียนแบบเขาไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ไป ไปเรียงแถวนั่นก็มองคุณแม่คุณแม่มองนั่นน่ะ
มีไหม มีไหม อ่ะฮะ
ยังเอาไหมเนี่ย
เอว
เออมีมี
เรื่องเงินไม่ไวเลยนะมึงอะ
ไม่ไวหรอกเรื่องเงินไม่ค่อยไวแต่ถ้าเรื่องผู้ชายเนี่ยกูเดินไวเลยล่ะ อืม เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เคลมึงไม่ต้องแล้ว
ฮะ
เพราะมึงได้ไปแล้วสิทธิ์มึงหมด
สรุปมีไหม
มึงไม่มีก๊อกสองแล้ว
โถและเรียกมีไหมเนี่ย
เขาเขาไม่ได้เรียก
มีป่ะ
ไม่มี
ตายแล้วไม่มีอีกอืม
เออได้ตอนลำไปแล้วอ่ะ มึงเดี๋ยวผู้ชายเดี๋ยวผู้หญิงเขา
โอ้
ขอบคุณนะครับ
งง
ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย
ขอบคุณที่
ทำไม
มีรางวัลใจให้กับศิลปินงานนะครับ
ไม่ค่อยได้รางวัล
เอาลงมา
เอาลงไปไหนอะ
พี่ขึ้นไม่ไหวหรอกนะ
ไหนอะอ๋อ
จะให้พี่ขึ้นขึ้นลงลง
พี่คะขอโทษทีค่ะมองไม่เห็นไฟมันแยงอีตาหนูค่ะ
โอ๊ยแยกตาก็พอแล้ว
มันแยงตานี่
ใช่ครับ
น้องคิวมาทางซ้าย
น้องคิว
เออมาแล้ว
ก่อน
น้องคิวขอบคุณนะครับ
แหมแต่งตัวอย่างกับมิสแกรนด์
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่
เออ
ขอบพระคุณ
มอบรางวัลให้แม่สุนารีนะคะ
สุนารี
ขอบพระคุณนะครับที่มีรางวัลใจ
ข้างหลังทักกูบอกว่ากูแต่งตัวเหมือนสุนารีราชสีมา
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่
ขอบคุณนะคะ
มีรางวัลน้ำใจให้กับเทพธิดาเขาย้อยนะครับ
เข้าบรรยากาศเลย
ที่ขึ้นเวทีเมื่อคืนน่ะเหรอ
ครับผม
ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
มองตาก็รู้แล้ว ว่ามีความรัก
พี่นางไม่เอาแบบนี้จะมาพูดดักน้องแบบนี้ใครจะรู้ดีเท่าน้องได้แต่ว่า ความรักก็คือความรัก
พี่เองก็มีความรักเช่นเดียวกัน
ว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยมีความรักกันหมดเลยเธอ
โอ๊ยตายแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีความรัก
เราสองคนไม่มีเลย
แต่ตอนนี้ พี่ยังไม่อยากบอกหรอกว่าเขาเป็นใครเอาไว้ให้พี่มั่นใจซะก่อน
ใช่เพคะ
ว่าเขารักพี่แน่ๆ
แต่ตอนนี้นะหม่อมฉันไม่มีเวลาคุยกับพี่นางแล้วล่ะหม่อมฉันรีบ
พี่บอกได้ เอ้า จะรีบไปไหน
บอกไม่ได้เลยค่ะมันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บก็จะ
ใครกันนะเนี่ย
เซอร์ไพรส์กันสักที
มีนัดแน่เลยอ่ะ
มีนะ
น้องหญิงรีบไปเถอะนะ
จูดี้อย่าไปบอกใครนะ
ทำไมผมหม่อมฉันจูดี้ไม่บอกระวังอีมารวยแล้วกัน
มารวยไม่เอานะ
หม่อมฉันไม่พูดไปคะองค์หญิงหม่อมฉันรู้อยู่แล้วว่าองค์หญิงมีความรัก
มีฟาร์มด้วย
หม่อมฉันรู้หม่อมฉันเคยมีความรัก
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทูลลานะเพคะเอาไว้เจอกันนะพรุ่งนี้ที่ตำหนักหลวง
องค์หญิงเอาลูกไปด้วยไหมคะไปด้วย
เอาเอาเอาไปลูกก็
ฮะไม่ใช่ลูกเหรอ
แม่นมแม่นม
อยู่ข้าง
แม่นม
อยู่ข้างหลังเห็นไหนอีปันอีปันเดินอีผายเลยอีปัน อ๋อ อ้าวแม่มึงเข้าไปแล้วเข้าไปสิยืนทำไม
ไม่ใช่
โน่นแม่มึงเข้าไปแล้ว
เอามันไปไอ้กูจะไปหรือจะมาดีเนี่ย
ไปเลยงงอยู่กำลังงง
เรื่องความรักเนี่ย ฉันยังบอกน้องหญิงไม่ได้เพราะว่าไม่มั่นใจ
องค์หญิงไหมคะหม่อมฉันรู้นะว่าองค์หญิงมีความรักหม่อมฉันสองคนก็มีความรักเหมือนกัน
แต่ฉันไม่กล้าบอกเขาอะ
หม่อมฉันเชื่อว่าลาเจนอ่ะเว้ยมีใครได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
เป็นอะไรขวัญใจ
ขวัญใจ
ขวัญใจลาเชที่ไหนแล้ว
หาเจไหน
ผัวกูลาเจนกูพูดผิด
เออ ฉันรู้นะเพคะ
ไปเถอะไหมคะคุณหญิง
หรืออะไร
เอาเขายังมีความรักว่าแอบหลงรักขวัญใจอยู่ว่ะ
ไปบอกรักเขาเลยหม่อมฉันเชื่อ
เออ
เชื้อชาติราชธิดางามสง่าด้วยราศี บุญญาบารมี นั้นเป็นที่น่าชื่นชม เปรียบเหมือนดอกไม้งามที่ไร้งามอันแหลมคมกลิ่นหอมน่าดมดมใครได้ชม คงสมใจ
ถ้ากูเป็นนางเอกนะกูร้องเยอะยิ่งกว่านี้อีกจริงๆเออ
บทบาทการแสดงจากนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญาครับ
เพลงนี้ชอบมาก ชอบมากเลยชอบมาก
มีคนอยู่เคียงข้างเราคุณนางไม่ห่างไกล
เพคะ
มองเฝ้าคอยเอาใจ จัดของให้ทุกเวลาเหมือนเพชรที่แพรวพราวงามเหมือนดาวอยู่บนฟ้า สูงด้วยศักดินา ใครไม่กล้ามาลวนลาม
เชิญองค์หญิงเด็ดได้เลยไหมคะ
เราก็เด็ดตามด้วย
เราสองคนก็มีความรักเหมือนกันใช่ไหมล่ะตามองค์หญิงไปเถอะ
ชมผลงานการ